ค่ะขั้นตอนแรกนะคะของหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะป้าก็จะใส่นี่ค่ะมิรินนะคะ เป็น ของญี่ปุ่นเขานะคะ นี่ค่ะประมาณเกือบถ้วยขนมหวานนะคะ ก็จะออกหวานๆหน่อยนะคะใครชอบหวานมากๆก็เพิ่มน้ำตาลก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ โชยุนะคะหรือว่าซีอิ๊วขาวของญี่ปุ่นเขา ก็ประมาณปริมาณเท่ากันค่ะกับมิริน เบ็ดเสร็จก็คือหมดขวดเล็กนี่เลยนะคะ ไม่รู้จะตวงทำไม <laughs> บอกว่าขวดเล็กขวดนี้ขวดหนึ่งก็พอละนี่ค่ะหมดพอดีเลย โอเคนะคะส่วนใครอยากให้เข้มข้นกว่านี้ก็ใส่ โชยุเพิ่มนะคะหรือว่าซีอิ๊วขาวญี่ปุ่น แล้วก็ตามด้วย เกลือนิดหน่อยนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้า แครอท แล้วก็ต้นหอม จะของญี่ปุ่นหรือว่าของไทยก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วย หัวปลาแซลมอนค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยใบตองนะคะใบตองของเรานี่ค่ะ เนี่ยกรีดนิดนึงนะคะเพื่อให้ไอน้ำออกมา คลุมเข้าไป ค่ะแล้วก็ตุ๋นไปนะคะต้มไปนะคะ นี่ค่ะประมาณ15นาทีนะคะด้วยไฟแรง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะแง้มๆนิดนึงค่ะ โทษทีนะคะลืมพระเอกของเราค่ะ ขิงค่ะ นี่ค่ะใส่ลงไปด้วยนะคะขิงก็จะได้หอมๆนะคะ อย่าลืมนะคะลืมนางได้ค่ะแต่ต้องเอามาใส่ <laughs> ใส่กลับด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ครบ15นาทีแล้วนะคะ มาดูผลงานของเรานิดนึงนะคะ อ๋อ ถ้าอย่างนี้คือปลาสุกแล้วนะคะ นี่ ค่ะตาอย่างนี้นะคะ คือสุกแล้ว ทีนี้เราก็เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ สุกแล้ว ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หัวปลาแซลมอน หัวปลาแซลม่อนต้มซีอิ๊วของเรานะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ มาชิมด้วยกันค่ะ ก็มันเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ลุงคริสจะชอบ โอเค ลุงคริสลุยเลยจ้ะ อันนี้ เอาใส่ กระดูกปลา ป้าก็ตำแจ่วพริกขี้หนูนะคะ กับผัดไก่ แล้วก็มี ใบ นี่ค่ะ เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ
Spinach.
สปิเนต แต่ว่าผักโขม บ้านเราก็จะเรียกผักโขมเนาะ
Just like this.
ใช่ ดูค่ะ คือหัวนี้นะคะ รู้สึกจะ 98 บาทนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะแบบว่า คือ โอ้โห ลุงคริสจะชอบค่ะเมนูนี้
Good meat.
อีทวิทใช่ค่ะ เพราะว่าหัวปลาของแซลมอนช่วงนี้ค่ะ ลุงคริสจะชอบมาก
Mm.
ใช่ไหม อีทวิทซอสเนี่ยค่ะ
Mm. Mm. So good.
ก็จะชอบมาก
The meat is really good in the head. I like. Mm. So soft.
นุ่ม
Mm. Mm, I like.
หนังมันก็ลอกออกได้
Make two people full, huh?
อือฮึ นี่ค่ะ เอาถ้วยมาหน่อยสิ เอา
Mm.
โบน
Good. Mm, I love that.
บางคนเขาก็ไม่กินหนังปลาเนาะ บางคนก็กินอย่างลุงคริสเขาไม่กินหนังปลานะคะ โอเค enjoy อันนี้ป้าใส่พริกนี่ไปด้วย ไม่เผ็ดนะ หวาน
This one and this.
อันนี้ซุปเปอร์หวาน นี่หวานมาก
Yeah.
พริกขี้หนู หวาน
Mm. Mm. Mm, it rice good. Ah, so good. Oh.
มัน
Mm-hmm.
แกะให้ลุงก่อน I take care you
Mm-hmm.
โอ้ย น้ำซุปด้วย
Yes. Here comes the juice part. Mm, it's good.
น่ากินค่ะ มันนี่ Careful นะ
Mm. Mm. I have to do that. I'm sorry. It's really good.
Okay.
Amazing.
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ แจกมาไว้ตรงนี้เออ
อร่อย
อร่อยอ่ะ นี่ ถ้าไม่เกรงใจนี่ใช่ ฉันลุยมือไปแล้วเนี่ย if I ไม่
Take for you.
ไม่ I for you. I have ไก่ you want ไก่ too นี่
No, no, no. I stay with the salmon.
เหรอคิดจะเอา enjoy กับแซลมอนค่ะ
Thank you.
รอดตรงนี้เอาตรงนี้พุงมาเนี่ย
Enough for now.
นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงพุงมาเนี่ย เป็นไงอ่ะ จิ้มจุ่มที่ we go eat นี่โอ้โหลุง
จิ้มจุ่ม
โอ้โหนี่มันนะเนี่ยอร่อยแต่ว่าต้อง careful use with hand เลยนะตรงเนี้ยอย่าไปผู้ดีนะคะ เดี๋ยวก้างติดคอ จิ้มจุ่มอ่ะ จิ้มจุ่มหน้าหม้อ
Shabu shabu or what?
จิ้มจุ่มหน้า หม้อ
Shabu shabu.
ใช่ที่ we ไป eat yesterday.
Yeah.
เออไม่ใช่ yesterday เออ yeah ใช่เมื่อวันก่อนอ่ะ You like that?
I like more the salmon head.
อ๋อลุงคริสบอกว่าอันนี้อร่อยกว่า
Yeah.
ไม่ค่ะน้ำซุปมันอร่อยเพราะว่ามันใส่มิริน
Mirin.
แต่ถ้าใครไม่มีมิรินนะคะ ก็เอาสาเกแล้วก็แต่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าเขาจะออกปลาแรมปลาแรมและในมิรินนะคะเขาก็เป็นแอลกอฮอล์หวานเหมือนเหล้าหวานนะคะเหมือนเหล้าสาโทบ้านเราอ่ะหวานหวานแต่มันจะเขาจะมาไว้ปรุงอาหาร ทีนี้พอเราใส่มิรินเราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลนะคะไม่งั้นจะหวานเวอร์ จะไม่อร่อย
Later both drunk. Have to go sleep, huh? Have to eat.
อืมเมื่อกี้บอกว่า กินเสร็จจะเมาไม่เมา มันระเหยไปกับไอแล้ว No alcohol.
The meat is so soft, so a little bit sweet.
เออมิรินไง
So good.
มิรินแล้วก็พวกน้ำแครอทน้ำ
The ginger give it a little nice taste. So good.
ขิงค่ะ ขิงเป็นพระเอกนะคะ ลืมขิงไปเฉยเลย เอามาไว้อีกมุมหนึ่ง <laughs> ลืม ขิงเนี่ย เมนูนี้ขาดไม่ได้นะเขาจะดับคาวปลา Use hand เลยนะ
You remember we give that for Soda? Not cooked, of course. Just the salmon head.
But you
She eat it all.
Really?
Yeah. She eat it all.
อ๋อ careful
She eat all. She don't mind.
คิดบอกว่าจำได้ไหมให้โซดาทั้งหัว แต่ไม่ได้ต้มแบบนี้นะคะ ป้าบอกอู้น่ากลัวกลัวก้างติดคอโซดา
She don't mind about the bones.
ช่วงนี้ของเขาจะอร่อย ถ้าเป็นปลา บ้านเราเนาะปลาช่อนปลาอะไรเนี่ยช่วงเขาเรียกช่วงเหนียว มัน
What's that?
ที่ให้อยู่ไปไงนี่
Mm-hmm.
for the fish เนี่ย
No.
เคยเห็นดอกไม้ของตะไคร้ไหมคะช่วงนี้แปลกค่ะ ทั้งว่านหางจระเข้ก็ออกดอก ตอนนี้ ตะไคร้ออกดอกอีกค่ะ ป้าก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าแม่บ้านเขาเห็นเขาบอกว่าเอ้าเกิดมาเขาบอกเขาเกิดมาจน50กว่าเขาก็ไม่เคยเห็นดอกตะไคร้นี่เขาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะป้าก็ไม่เคยเห็นดอกตะไคร้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าโอ้โหแบบเป็นบุญตาเขามากเลยเขาเกิดมา50กว่าปี มีวีแม่บ้านอะ she see the flower from the garden lemon มีค่ะ ป้าก็ไม่เคยเห็นดอกตะไคร้นะคะ ตะไคร้มีดอกนะคะ ถ้าไม่เชื่อไปดูได้เลยค่ะ ป้าพี่ซี่ถ่ายไว้อยู่ค่ะ นี่นะคะ ต้นตะไคร้นะคะ คือเกิดมาป้าเพชซี่ก็ไม่เคยเจอดอกของตะไคร้นะคะ ไม่เคยเจอเลย นี่มันเป็นตะไคร้หอมนะคะ เป็นตะไคร้หอม และส่วนอันนี้เป็นขาวตอนแรกคิดว่าจะชีวาวายแล้วนะคะ ก็รอดมาได้ ส่วนนี่ ใบกะเพราของลุงคริสเนี่ยอลังการงานสร้างมาก นี่ค่ะ นี่คือไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ดอกตะไคร้ค่ะ แล้ววันนี้วันหวยออกด้วยนะคะ คือตอนแรกอะจำได้ไหมคะที่ป้าเพชซี่เคยให้ดูว่านหางจระเข้มีดอก อันนี้แม่บ้านของป้านะคะเขาตกใจมากเขาบอกว่า เฮ้ย เกิดมา50กว่าปี ไม่เคยเห็นดอกตะไคร้เขาเห็นแต่ว่าเคยมีแต่คนเล่าให้ฟัง แต่นี่คือดอกของตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้หอม เนี่ยค่ะ จะโชคดีนะคะ ก็ตอนแรกว่านหางจระเข้ก็ออกดอกไปแล้ว มาตรงนี้มาตะไคร้ไม่รู้เป็นไรนะคะ ปีนี้มีแต่ของออกดอกออกผลดีมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็เป็นต้นของตะไคร้จริง ๆ นะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะเง่า เห็นไหม นี่เห็นดอกนะคะ นี่คือดอกของเขานะ คือหอมมากเลย หอมมากแล้วก็นี่เดี๋ยวจะหาว่า เอ้ยเป็นของอะไรหรือเปล่านี่ค่ะ นี่คือเง่าของเขานะคะ อันนี้คือดอกเนาะ อันนี้คือ เง่าก็คือนี่ นี่ นี่ค่ะ ตะไคร้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้จริง ๆ เลยนะคะ ขึ้นมาจากโคน อุ้ยเนี่ยค่ะ นี่นี่นี่ เห็นไหมที่เป็นดอกเนี่ย จะบอกว่าเป็นของไม่ใช่นะคะ นี่คือตะไคร้เลยนะคะ แต่มันเป็นตะไคร้หอมค่ะเนี่ย หายากมากนะคะแม่บ้านคนก่อนเขาเอามาปลูกให้ป้านี่ต้องให้เครดิตเขานะคะ คือเขาบอกที่บ้านเขามีเยอะเขาก็เลยมาปลูกแต่ป้าก็ไม่คิดว่ามันจะมีดอกไงฮะ อันเนี้ยก็ดอกเขา นี่กำลังจะออกดอกจุ่มๆนี่ค่ะเห็นไหม เห็นไหมมันเป็นลำเป็นลำเป็นต้นมาขึ้นมาจาก คือดอกของตะไคร้เลยอะ ป้าก็เพิ่งเคยเจอค่ะ เห็นไหม นั่นนะคะ
Mm.
ป้าก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันเนี่ยถ้าเขาไม่บอก ก็คงจะทิ้งไว้เลยอย่างนั้นนะคะ มันเหมือนคล้ายๆดอกหญ้าคาเนาะ หญ้าคาหรือหญ้า แต่ไม่ใช่ค่ะมันเป็นดอกของ ตะไคร้อันเนี้ยเป็นตะไคร้หอมนะคะ ให้ลุงคิดจะได้เอาง่ายๆนี่
Mm.
เป็นตะไคร้หอม เขาบอกว่าตะไคร้มันหอมมากใช่ค่ะมันเป็นตะไคร้หอม
What better cry?
ตะไคร้ก็คือกราสเลมอน
Uh-huh. Yeah.
ไทยแลนด์เขาจะเรียกว่าตะไคร้
Mm. Oh, this cannot eat, huh?
อันนี้มันเป็นเหมือน
Some more.
ไม่ใช่สมองปอดมันเมื่อกี้ถามว่า ตรงนี้กินได้ไหมบางคนเขาก็กินนะ Some people ก็ eat นะ
Oh, really?
ไอ้ตรงนี้ you can eat โอ้โหนี่ แก้มมันนี่
Oh, this is the gold.
อันเนี้ยเนี่ย
This is the gold nugget.
ฮะ diamond เลยเนี่ยอันนี้เพชรเลยเนี่
<laughs>
ย
The cheek.
แก้มมันเนี่ย
Mm, yeah. The game. Wow.
แก้มปลาอร่อยเนาะ ตอนเด็กๆอ่ะ ชอบกินแก้มปลา
Mm. <laughs> Really good.
ตอนนี้ลุงคิดชอบใช่เนื้อมันจะล้วนไงตรงนั้นน่ะแก้มอ่ะ
Mm.
เนี่ยเหมือนแก้มเราตรงเนี้ย
The cheek. You have a lot of cheek.
คนอ้วนนะคะจะแก้มเยอะ
<laughs> Not say that.
อ้วนอืดอ่ะ
That's not what I said.
จะนี่ตรงนี้แก้มเดี๋ยวเอาแก้มให้ลุงอีก
Mm.
นี่เอาตักกินเองตรงนี้ตักไม่เป็นอีกมั้งลุงคิด
Mm.
เนี่ย
This one's for you.
ไม่ให้ ลุง
You know what? Thanks.
ให้ลุง ให้ลุง
There you go.
โอเค นี่ คนสวิตนี่กินปลาไม่ค่อยเก่งนะคะ เพราะว่า
<laughs> That's true.
คือเขากินเก่งค่ะแต่ว่าถ้ามีก้างอ่ะเขาถ้ามีก้างเขากินไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะว่าประเทศเขาเนี่ย
Yeah, it's true. Now give me. We never learned that.
เขาจะแบบว่าเอาแต่เนื้อแร่แต่เนื้อล้วนเนี่ยฮะ
Mm.
เขาจะไม่มีแบบเป็นก้างนะคะ ที่ลุงคิดเคยกินมานะคะ แต่เขาอาจจะมีนะเนาะแบบส่วนของมีกระดูกอาจจะมีแหล่งที่ซื้อแต่ที่ครอบครัวลุงคิดเนี่ยเขาไม่เคยซื้อแบบนั้นเนี่ย
So is Mami Tale.
นี่ตรงนี้ลุงคริสนี่ diamond ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
Mm.
ที่ไอ้กิฟอยู่
Okay. Ciao, ciao.
ไม่ช้าแล้วไอ้นี่ถ้าได้แกะนี่พอป้านี่
Mm.
เพลินเลยนะฮะ อุ้ยเพลินนะคะหัวปลาพวกนี้นะคะ วันหลังเอามาทำอ่อมนะอ่อมหัวปลาแซลมอนเนาะ คุณคริสบอกว่า เคยเห็นคนกินตาปลา Eye fish
Fish eye.
You see, you tell me what you see people eat eye fish.
Oh yeah, see.
เขาบอกว่าตอนเขาไปเที่ยว
You want to try?
ที่ไหนไม่ I ไม่ eat
No?
บางคนก็กินนะคะแต่ป้าไม่กิน น่ากลัว
Maybe it's good for the eye.
อันนี้ ตรงนี้มันจะมีเนื้อนะเห็นไหม คือหัวปลาแซลมอนนี้มันกินได้ทุกส่วนนะคะเขาถึงเอามาขายเนี่ย
Mm-hmm.
มันกินได้หมดนะคะเนี่ย มันมีเนื้อ
And you like that? You like it?
มันมีเนื้อหมดเกือบทุกที่เลย ตรงเนี้ยแม่ป้าจะชอบกินนะ ตรงอ่ะ ช่วงก็เรียกช่วงคางเนี่ยแกบอกมันมันดิ นี่ตรงนี้ลุงคิดมันมากเลยเนี่ย กินแต่ปลา ไม่กินหัวไชเท้าเลยอ่ะนางอ่ะ
Again?
กินตรงไหนฉันยังไม่เห็นจะกินเลย
Yeah.
เหรอหรือตอนกินฉันไม่เห็น
Like carrots.
จะทำน้ำยาปูก็ยังไม่ได้ทำเลยค่ะยังไม่ได้ไปแมคโครเลย หาซื้อเนื้อปูก่อน <laughs> บางที มันต้องอยู่ที่วัตถุดิบด้วยนะคะวัตถุดิบไม่มีก็ทำไม่ได้ โซดาจะวิ่งชนประตูนั่นน่ะ คิดไปเปิดประตูเลยนะ
What's that, Soda?
เนี่ยกำลังทำท่าแล้วเนี่ย
Do you want to go out?
ก็ได้ยินเสียงหมาไงได้ยินเสียงหมาบ้านนู้นนะคะกัดกัน
Okay, up.
หมากัดกัน
Tschüss.
นะฮะแล้วหมาอีกตัวก็กำลังจะไปร่วมสมาคมเห่า meeting dog meeting ตรงนี้โซดากินได้โซดาจะเมาไหมเนี่ย
This she cannot eat.
มันไม่เอาเนาะ
No, no.
ไม่เอา ไม่เอาค่ะเดี๋ยวติดคอโซดาไม่เอา เสียค่าหมอไม่คุ้ม ว่าจะ กินเอง
Okay, thank you. I'm full.
ไอ้นักติ้งว่าอยู่จะฟูมันอิ่มเหรอ อย่างฉันมีแจ่วนะ
Mm.
คุณคริส I have chili นะ ป้าไม่ห่วงแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างนี้ลุงเขาชอบ ลุงเขาซื้อมานะแค่หัวปลา you buy เนาะ
Yeah, bye.
ลุง buy ลุงซื้อมาให้ทำนะคะแกอยากกิน ป้าเคยทำให้แกกินนานแล้ว
Mm.
อุ้ยแจ่วอร่อยมากคุณคิดลองแจ่วไหม
Take a little bit ginger.
เป็นไง
Mm.
มันอร่อยค่ะน้ำซุปมันจะออกหวานๆปลาแรมปลาแรมนะคะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าคนไทยเราทำอย่าไปใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่ามิรินเนี่ย ใส่เท่าๆกันทั้งมิรินทั้งโชยุหรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่น ใส่เท่ากันเลยค่ะ ถ้าถ้วยนี้ก็คือ ถ้าถ้วยนี้ก็ต้องถ้วยนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ จบ และน้ำนะคะ ก็ใส่เนี่ยป้าก็ประมาณขวดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เพิ่มไปอีกหน่อยนึงประมาณนี้ ก็คือพอให้มันอย่าให้มันห่างจากปลามาก เดี๋ยวปลามันจะไม่สุกค่ะ พอเกือบท่วมปลา นั่นแหละค่ะ ง่ายๆเนาะ เกือบท่วมปลานั่นแหละ เดี๋ยวเราสองคนคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็มาทำให้แล้วนะคะ เมนูนี้เป็นกับแกล้มช่วงคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้หรือว่าสงกรานต์ที่จะถึงนี้ได้เลยนะคะ รับรองเลิศค่ะ แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ ไม่ถึง100ใช่ไหม เท่าไหร่ซื้อมา
150.
อ้าว100ไม่เบอร์
Really?
เวอร์ดูในแพ็คอยู่ มัน 98 บาท
I know.
98 บาท
Only? Wow.
yes
Oh.
ซื้อมาเองเลยงงงเอง โอ้ยจะเหม็นเนาะ โอเค เดี๋ยวเราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Thank you for watching.
เดี๋ยวไปดูซิของอุ้ย มันเท่าไหร่กันแน่ แต่มันไม่ถึง100
Careful. Ah, stop it, go check.
ตรงไหนละทิ้งขยะไปเนี่ย นี่ไง นี่ไง ปลาแซลมอนหัวปลา อ๋อ126 บาท นี่ค่ะ นี่ค่ะ ราคา ติดอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
126 บาทค่ะ
Look.
อุ้ยตอนแรกคิดว่านึกว่าไม่ถึง100ช่วงนี้แพง แต่ก่อนไม่ถึง100